สวัสดีค่ะ ชื่อกัญญารัตน์ คิลมันค่ะ มาลงเรียนเพ้นท์เล็บสูตรหลักสูตรมืออาชีพนะคะ ก็ความประทับใจอะไรเหรอคะของโรงเรียนก็อย่างแรกเลยเอาเป็นว่าที่ตั้ง location ของโรงเรียนก่อนละกัน เพราะว่าอยู่ไม่ไกลจากรถไฟฟ้าเลยนะคะ สะดวกมากเลยนะคะ คุณจะสามารถนั่งรถวินมอเตอร์ไซค์เข้ามาได้แค่ 20 บาทเอง แล้วก็ส่วนบรรยากาศของโรงเรียนเนี่ยก็ถือได้ว่าดีทีเดียวเลยค่ะ แล้วก็ห้องเรียนเนี่ยก็เป็นสัดเป็นส่วนนะคะ แล้วก็เวลาการเรียนเนี่ยใครไม่สะดวกช่วงไหนเนี่ยก็มีเวลาให้เลือกเรียนได้ด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นช่วงเช้าช่วงบ่าย หรือว่าใครอยากจะจบให้เร็วก่อนกำหนดหรืออะไรก็จันทร์ถึงอาทิตย์ก็ได้ค่ะ แล้วก็จริงๆแล้วเนี่ยโรงเรียนนี้เนี่ยมันไม่ได้มีแค่ความรู้นะคะ แต่มีเพื่อนด้วย คุณอาจจะเข้ามาแล้ว คุณอาจจะไม่ได้แค่ความรู้กลับไป อาจจะได้เพื่อนกลับไปด้วยนะคะ แล้วบางทีคุณอาจจะเจอเพื่อนแท้ที่นี่ก็ได้ใครจะไปรู้ เพราะว่าเราก็เหมือนช่วยซึ่งกันและกันนะคะ <laughs> อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ขอให้ใครที่สนใจจะเรียนเพ้นท์เล็บหรืออะไรนะคะ ก็นึกถึงที่นี่เลยค่ะสถาบันอันดับหนึ่งนะคะ โรงเรียนสอนเพ้นท์เล็บที่นี่เป็นอันดับแรกนะคะ เพราะว่าครูใจดีค่ะเป็นกันเอง ทั้งบรรยากาศอะไรนะคะ เรียนแล้วไม่กดดันเลย อยากให้มาเรียนกันทุกคนนะคะ ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ